เคยได้ยินชื่อของบอสตันครีมพายไหมครับบอสตันครีมพายไม่ได้มีลักษณะเป็นพายแต่อย่างใด แต่เป็นชื่อของเค้กที่ผ่าครึ่ง ใส่ไส้ครีมตรงกลางแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตกานาฉ่ำๆ ผมจะนำบอสตันครีมพายมาย่อส่วนเป็นเค้กชิ้นเล็กๆ ให้เป็นคัพเค้กบอสตันครีมพายเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เตาอบผมเปิดไว้แล้วที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเรามาร่อนแป้ง ซึ่งก็จะมีแป้งนะครับ มีผงฟูครับ แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยครับ ในการละลายเนยและก็นมเข้าด้วยกันนะครับ หม้อที่เราใช้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้เขาไหม้นะครับ ดังนั้นผมจึงเลือกใช้หม้อสเตนเลสครับ ซึ่งหม้อสเตนเลสใบที่ผมใช้เนี่ยครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเขามีโครงสร้างหนาถึง ห้า ชั้นด้วยกันครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะฮะ ไม่ว่าเป็น induction หรือว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าเป็นเตาแก๊สก็ตาม เอาละครับ เราค่อยๆให้เนยแล้วก็เจ้านมของเราละลายไปอย่างช้าๆนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่กับน้ำตาลครับ เราใช้ไข่ทั้งหมด สาม ฟองครับ ใส่น้ำตาลตามลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นหอมของวานิลานะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกของดีๆนะครับ อันที่ผมใช้เนี่ยสกัดจากวานิลาแท้ๆครับ เราใช้ทั้งหมด หนึ่ง ช้อนชาครับ หัวตีที่เราใช้เป็นหัวตีตะกร้อนะครับ เพราะว่าเราต้องการอากาศนะฮะ เอาละครับ เดินเครื่องได้เลย เอาละครับ พอไข่ไก่ของเราฟูได้ประมาณหนึ่งนะฮะ เราก็ใส่ ส่วนผสมแป้งลงไปครับ แล้วก็นำไปตีต่อ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับ เราเร่งสปีดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เอาเนยที่เราตั้งไว้นะครับกำลังร้อนๆเลยนะฮะ เนยกับนม ค่อยๆหยอดลงไปเป็นสายครับ แล้วก็เร่งความเร็วนิดเดียวครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะฮะ เข้าเตาอบครับผม สิบห้านาทีครับ เย่ได้แล้วครับ และในระหว่างที่เรามาพักเค้กของเราให้เย็นลงนะครับ เรามาทำส่วนผสมของคัสตาร์ดง่ายๆกันดีกว่าครับเราใช้ไข่แดงทั้งหมด สอง ฟองครับ ใส่ไว้ในชามผสมก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็นำแป้งข้าวโพดและน้ำตาลใส่หม้อครับ ค่อยๆเทนมลงไปทีละน้อย คนให้เข้ากันดี พอส่วนผสมเริ่มเดือด ก็ยกออกจากความร้อนครับ เทส่วนผสมประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ลงในส่วนผสมของไข่แดงแล้วคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นก็เทส่วนผสมของไข่กลับลงไปผสมกับส่วนผสมหลักในหม้อนะครับ คนให้เข้ากัน ตั้งไฟต่อจนเดือดอีกครั้ง แล้วก็ยกออกจากความร้อน ใส่กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมครับ ในการที่เราจะพักคัสตาร์ดให้เย็นลงนะครับ ถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้ครับ หน้าเขาจะแห้งเป็นผิวๆนะฮะ ให้เราเอาพลาสติกเนี่ยปิดลงไปที่บนผิวหน้าเลยครับ พอเย็นลงแล้วเราก็จะมาผ่าครึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้เขาเปิดเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่ะมาทำช็อกโกแลตกานาชกันนะครับ หลายวิธีมากครับ แต่อันนี้ง่ายๆนะครับ ผมเอาครีมครับ วิปครีมเนี่ยนะฮะมาตั้งไฟ พอเขาร้อนดีแล้ว คุณผู้ชมปิดไฟเลยครับ แล้วก็ยกออกจากความร้อนใส่ช็อกโกแลตลงไปครับ เท่านี้ฮะ แต่เราตั้งไฟไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวช็อกโกแลตจะแตก ผสมให้เข้ากัน เรามาประกอบบอสตันครีมพายของเรากันเลยดีกว่าครับ และนี่นะครับก็เป็นหน้าตาของบอสตันครีมพายที่มาในรูปแบบจิ๋วที่พลเรียกว่าคัพเค้กบอสตันครีมพายครับ